ครับพบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกนี่ มาชมขั้นตอนนะครับว่าขั้นตอนการเปลี่ยนเป็นยังไงรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะมีข้อแตกต่างกันไปก็ลองเอามาปรับ ปรับแก้ไขใช้ให้ตามเหมาะนะครับแต่มันหลักการก็คล้ายๆกัน โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ครับขั้นแรกผมก็จะถอดปั๊มเบรกตัวนี้ออกมาก่อนปั๊มเบรกหรือคาลิปเปอร์ก็ไม่แน่ใจว่าที่ต้องเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าไงนะครับ โอเคขั้นแรกผมก็ต้องคลายน็อตสองตัว ตรงนี้ นี่น็อตตัวนี้ กับตัวนี้ ของผมจะใช้เป็นเบอร์สิบสี่ รถแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่พอคลายออกมาก็ จะได้หน้าตาอย่างนี้เมื่อกี้ผม ผิดด้านครับ ขันผิดด้าน โอเค นี่เราก็ดึงขึ้นมาเลย อาจจะโยกนิดนึง โอเคก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็อาจจะวางไว้บนนี้ก็ได้ วางบนนี้หรือหา ลวดมาเกี่ยวหูไว้กับโช้คอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ขั้นตอนต่อไปก็ถอดผ้าเบรก อย่าให้มัน หล่นกระชากนะ มันมีโอกาสที่ สายมันจะขาดหรือรั่วซึมได้ ถอดผ้าเบรกก็ไม่มีอะไรมากครับดึงออกมาเลย นี่ก็จะได้ผ้าเบรกใหม่กับผ้าเบรกเก่าละออกมา พยายามแยกกันนะครับไหนข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังเออข้างในข้างนอก มันไม่เหมือนกัน มันตัวล็อกเนี่ยไม่เหมือนกัน นี่คือผ้าเบรกใหม่ที่ผมจะใส่เข้าไป เดี๋ยวดูความหนา ผ้าเบรกเก่าผมไม่ทราบนะครับว่ามัน มันใช้มาแล้วกี่กิโลพอดี ผมซื้อรถมือสองมาพี่เขาก็เปลี่ยนมาละ นี่ความหนา จริงๆมันจะมีที่เตือนตรงนี้ครับมันจะขูดกับจานเบรกกิ้ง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 แต่จริงๆเราไม่ต้องรอถึงขั้นนั้นก็ได้ครับเราเปลี่ยนก่อน โอเคเดี๋ยวมาชมวิธีเปลี่ยนกันเลยนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน เนี่ยผมก็จะดูก่อนอันไหนข้างหน้าข้างหลังแบ่งไว้เลย จับเป็นคู่ของมันไว้ โดยวิธีการเปลี่ยนเราต้องแงะแผ่นกันเสียงกันอะไรเนี่ยผมเรียกไม่ค่อยถูกของเก่าก่อนผมใช้อันเดิมครับ ไขควงปากแบนที่ผมเคยใช้บ่อยๆงัด เนี่ยแทงเข้าไปบิดไม่ต้องงัดแรงนะครับไม่ต้องงัดขึ้นขนาดนั้น แทง บิด เหมือนกันครับแทงบิดอันนี้เป็นด้านในนะครับคู่นี้ด้านใน อืม นี่แน่เลยรถผมจะชอบมีเสียงจากฝั่งนี้น่าจะเสียงจากอันนี้แน่เลยแก๊ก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 ตลอดเนี่ย ผมไม่ทราบว่าทำไมถึงต้องเอาปิดไว้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบ ก็เอาจาระบีมาทาไว้ทีนึงนะครับผมใช้เป็นจาระบีที่เคยใช้ อ่าทา ทาสลักลูกสูบเบรกอะทา ต้องดูจาระบีที่ทนความร้อนหรือจาระบีเฉพาะทางด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะ อ่าละลายเยิ้มไปโดนผ้าเบรกกับจานเบรกแล้วมันจะเบรกไม่อยู่ ก็ทาไม่ต้องมากครับ แค่กะว่าไม่ให้มันติดเฉยๆ เดี๋ยวผมจะลองใส่ไปดูก่อนว่ามันพอดีหรือเปล่ามันหลวมเปล่าถ้าเกิดหลวมผมอาจจะต้องหา อะไรเข้าไปเสริมเพราะเขาเสริมมาละไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ ไม่รู้เกี่ยวกับผ้าเบรกเดิมหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวผมคงลองใช้ไปก่อนนะครับ ได้แล้วหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ งัดครับ ทานิดนึงไม่ต้องทาเยอะนะครับ ลองกดๆถ้าเกิดมันมีตรงไหนเกินๆก็หาอะไรเช็ดสักหน่อย ถ้าเกิดเมื่อกี้มองไม่เห็นผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้มองกล้อง โอเค ด้านในด้านนอกโอเค วิธีการใส่เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการใส่อันด้านนอกให้นะครับ ด้านมันใส่เหมือนกันแต่ด้านในกล้องมันเข้าไม่ค่อยถึงครับ เดี๋ยวมาชมกันด้านนอกว่าใส่ไง ครับเดี๋ยวมาชมขั้นตอนการใส่กัน ก็หลักๆมันใช้หลักการสปริงครับนี่ ตัวนี้เราต้องบีบมันเข้า ตัวนี้ ตัวบนนี่บีบเข้าเหมือนกัน ที่ตัวของมันก็มีครับ นี่ ตัวเตือนผ้าเบรกหมดเราก็ต้องบีบมันเข้ากันมันจะ สำหรับผมก็ยากนิดหน่อยเหมือนกันครับไม่ค่อยได้ใส่แต่ถ้าเกิด ใส่บ่อยๆใส่ชินก็น่าจะรู้วิธีใส่มี ทริคในการใส่อะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ขั้นแรกผมก็อ่าลืมบอกไปบางคนอาจจะใช้ จระบีทานี่นิดนึงนะครับ ผมเห็นเขาบอกทาเพื่อไม่ให้มันติดให้มัน ทำงานง่ายอะไรสักอย่างเนี่ยผม ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่า ผมเองไม่กล้าทากลัวมันเยอะแล้วมันไปโดนจาน โอเค เดี๋ยวผมอาจจะลองใส่ดูก่อนถ้าเกิด ยังใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมอาจจะสต็อปแล้วก็กลับมาอีกทีตอนที่ใส่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันสำหรับที่ผมทำเองนะครับ ใส่ได้ละก็ใช้เวลานิดนึงครับไม่ไม่ค่อย ใส่ไม่เก่งครับ <laughs> โอเคขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ เบรก เราก็เอาลงมา อ่ะผมลืมไป ต้องเอา เอ่อ ดันลูกสูบเบรกกลับก่อน ผมก็มีเครื่องมือเฉพาะของผมมาเหมือนกันเดี๋ยว มาดูนะครับว่า ใช้ยังไงผมอาจจะขอทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปนึงแล้วก็ทำให้ดูคลิปนี้คลิปหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ ลูกเรายังใส่ลงไปไม่ได้นะครับเพราะลูกสูบเบรกอะเนี่ย มันเลื่อนออกมา มันต้องทำให้มันกลับเข้าไปเพราะมันเลื่อนออกมาใช่ไหมพื้นที่ตรงเนี้ยมันมีน้อย แต่ผ้าเบรกเราอ่ะมันเต็มละมันจะต้องใช้พื้นที่ที่เยอะขึ้น ตรงนี้ครับต้องดันเข้าไปผมก็ทำที่ดันผ้าเบรกออกมา หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวผมมา มาอ่า บอกวิธีทำให้ครับว่าทำไงแต่ผมก็ไม่ได้ถึงกับทำเองก็จ้างร้านเหมือนกัน พอดีอุปกรณ์เชื่อมอุปกรณ์เจาะผมไม่ค่อยแบบพร้อมเท่าไหร่ เราก็ต้องมีผ้าเบรกสองแผ่นแผ่นหนึ่ง ผมก็เจียผ้าเบรกเดิมทิ้งตอกทิ้ง เอามาแปะไว้อย่างนี้ อีกอันนึงทำอย่างนี้เอาไปดันกับ จานไว้อย่างนี้ผมอาจจะทำไม่ค่อยถนัดนะครับมันหนักจะทำมือเดียวด้วย โอเค นี่ ก็เอาผ้าเบรกอัน อันหนึ่งนะครับที่มันไม่มี ผ้าเบรกที่มันไม่มีน็อตติดอะวางไว้ตรงลูกสูบเบรกตรงนี้ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยขยับอยู่แล้วเอาอันที่มีน็อตติดอะยันไว้ตรงนี้นี่ด้านนิ้วชี้มันจะออกมาลักษณะนี้ แล้วก็ขันน็อตตัวเนี้ยเข้าไปเรื่อยๆลูกสูบมันจะเข้าไปเอง โอเคเดี๋ยวยังไงมาดูอีกทีตอนมันเข้าไปเราดีกว่านะครับนี่มันผมก็จะขันประมาณนี้นะครับ นี่ ผมไม่แน่ใจกล้องจะเห็นหรือเปล่านี่ขันประมาณนี้ขันเข้าไปเรื่อยๆมันจะลงเข้าไป โอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะครับ นี่มันก็สุดละนี่ดูจากตรงนี้ลูกสูบเบรกเนี่ยจากตอนแรกที่มันห่างตอนนี้ลงไปชิดหมดละ ทีนี้เราก็คลายมันออกโดยการหมุนน็อต ทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนน็อตออกทั่วไปแล้วก็เดี๋ยวมาใส่กัน ตอนนี้ก็
นี่ถ้าเกิด เนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยอยู่ด้วยกันปุ๊บเดี๋ยวต้องดูเช็คนวินก่อนนะเพราะนวินเคยนวินเคยเป็นอะไรหนักๆไหมเข้าโรงพยาบาลไหมอ๋อโอเค แข็งแรง
ตรงนี้มันอาจจะติด ติดสลักมันยื่นออกมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับกดเข้าไปได้เนี่ยมันติด
เพราะเดี๋ยวนี้ใช้
กดยื่นกดเข้าไป เห็นไหมมันกดเข้าไปได้
ไอไหมไอไอไหมนวิน ไอโชว์ดิ ไอไหม ไอไหม
โอเค เสร็จแล้วก็ใส่น็อต อาจจะต้องขยับนิดนึงให้ตรงรูก็ค่อยๆขยับนะครับ ผมกลัวสายเบรกรั่วจังเลยเมื่อกี้เหมือนไปโดนสายเบรกนิดหน่อย เหล็กเนี่ยครับบัง บังฝุ่นบังขี้โคลนไม่ให้โดนจานเบรก ลืมไปผมเอาผ้ามา ใส่ช้าแบบ แน่นๆหน่อยนะครับ แต่มันถึงแน่นมากเกลียวขาด จริงควรจะขัน torque แต่ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ torque เท่าไหร่ผมยังไม่ได้หาข้อมูล โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกรถ ก็ ใช้ได้แทบจะทุกรุ่นก็หลักการอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็อาจจะมีรายละเอียดที่ต่างกันไป อย่างไรผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับนี่เสร็จละติดเขียวๆของเดิมก็เขียวครับ เขียวคนละเขียว โอเคครับยังไงผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ยังไงผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมทำผิดตรงไหนขั้นตอนไหนแนะนำได้เลยนะครับ โอเคครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ